หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมตั้งไว้สี่พอ ผมไม่อยากมากกว่านี้แล้วมันจะลำบาก หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกอันหนึ่ง
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเข้ามานี่ชิบหายไหมเนี่ย เหมือนชิบหายไหม ไงดี <laughs> ตัวผมต้องขุดๆแล้ว ต้องมานับบล็อกด้านบนใช่ไหม มามาไปนับกันนะ โอ้โห ถ้าผมขุดนิดเดียวนี่ คือนี่ผมจะตรงนี้เป็นศูนย์กลางนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา ขุดได้สี่อันพอ นี่คือสี่อันนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค นั่นคือบล็อกสุดท้ายที่ผมจะขุด อย่าขุดนะ อย่าขุดเพลินละ น้ำ น้ำนั่นมันตกลงมาแล้วชิบหาย อืม มันจะไม่ขุดมากกว่านี้แล้ว ต้องมานับด้านบนอีกนี่นิดนึง เอ๊ะ เซิร์ฟนี่ดังนะ มีชาวต่างชาติมาเล่นด้วยนะ เออไม่ ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยมันเก่งหรือเปล่าเนี่ย ผมจะขุดไปทางนี้ประมาณหนึ่ง ศูนย์กลางไหนวะ ศูนย์กลางอยู่ตรง ปากท่อไปดีกว่า ศูนย์กลางอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ตรงบันได ตรงไอ้เฮียนี่ฮะ ศูนย์กลางอยู่ที่วงบันได บันไดหมุนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมตั้งไว้สี่พอ ผมไม่อยากมากกว่านี้แล้วมันจะลำบาก หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกอันหนึ่ง โอ้ไอ้เฮียยัดเท่ไปตอนนี้เราประสบปัญหาน้ำทะลักนะฮะ <laughs> เฮ้ย ผมทำได้สี่แล้วผมจะไปวางทำหาอะไรเนี่ยตรงนั้น โอ้ my god อ๋อ มันมันมันไม่ไหลจากนี้นี่ เลยจากตรงไหนกัน แล้วกูต้องไปอุดอีกแล้ว <laughs> กูต้องไปอุด รอให้เพลงมันหายก่อนนะ เย็ดเค เอ่อ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค โอเค อ๋อ ตรงนี้มันห้ามขุดเด็ดขาด สึกพื้นที่มันแคบมากเลยนะ จะเป็นไรไม่น่าอยู่ที่แคบนานเกิน กูจะกลายเป็นโรคจิต ตรงนี้ขุดได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะด้านบนมีดิน แต่พอเรามีงบเยอะ มันจะเปลี่ยนอันนี้ให้กลายเป็นหินได้หมดเลยนะครับ นะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองอันนะ สาม ยังได้อยู่ได้อยู่ ถ้าผมขึ้นไปขุดด้านบนแหละมันไม่ดีกว่าเหรอ เนาะ ตรงนี้แหละเออนะกูโง่ตั้งนาน <laughs> กูควายตั้งนานโจควายอีกแล้ว เนาะขุดตรงนี้ก็จบเนาะ เนาะ เป็นเสี่ยงชีวิตทำหาอะไรก็ไม่รู้ เนาะ มาผมซื้อมือเองนะ นะนะอย่าว่ากันเลยเนาะเนาะนะ นะอย่าว่าเลยนะ บันไดนี้อนาคตอาจจะเปลี่ยนบันไดหินก็ได้นะ นะ พื้นที่แม่งมีจำกัดต้องใช้ให้คุ้ม ต้องใช้ให้คุ้ม จะมาค้าบันไดลิงกันนะเนื่องจากว่าต้องประหยัดพื้นที่นะ อืม พอไหมเนี่ยสามอัน ไม่พอไม่พอไม่พอ <coughs> อีกอันนึง เอาไว้ อืมบันไดลิงนี่แหละผมว่าประหยัดทรัพยากรสุดแล้ว เออ อืมประมาณนี้แหละผ่านเลยครับผม แน่ จากนั้นเราก็จะหุ้มด้วยหินนะเราจะหินมาหุ้มไม่หมดเลยนะเนื่องจากว่าได้ใช้อย่างอื่นเนี่ย มันเปลืองนะฮะใช้ไม้ก็เปลือง เปลืองมากนะอย่างนั้น เราไปใช้อะไรที่ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรนะ ใช้หินเนี่ยแหละเพราะ infinity อยู่แล้วเพราะเราสามารถกดได้เรื่อยๆ ผมจะหินมากบตรงนี้หมดเลย สมมติถ้าฝนตกตอนนี้ผมโคตรชิบหายเลยนะบอกตรงนะถ้าฝนตกเนี่ย อืม นี่โตตรงหน้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดแล้วกันอ่ะตัดเลย ไปครับขวานหินมาก่อนดีกว่า เผื่อได้ จะได้ใช้ได้หลายครั้งคราวต่อไป ฝนตกปุ๊บจะได้รีบตัดไม่งั้นฝนตกเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ ตรงนี้ขุดดีกว่า มันไม่จำเป็นก็ขุดซะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้กูยังไม่หลับใช่ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด เออตรงนี้ก่อนแล้วค่อยขุดทีหลังที่อื่น เจ็บแล้วจำเขาเรียกคนนะฮะเจ็บแล้วทนเขาเรียกพระเอกนะฮะ นะ เฮ้ยโตแล้วเย่โตแล้วโตแล้วโตแล้วต้องกราบไปเนี่ย นะ ขออย่าโตนี้ลำบากลำบาก นะขอพูดเรื่อง shader นิดนึงนะถ้าใครไม่ชอบเดี๋ยวผมจะปิดนะ part หน้าคอมเมนต์ด้วยนะถ้าชอบก็นะมันได้ feeling ดีนะ อยู่กลางมหาสมุทรอันใหญ่อันกว้างอันกว้างใหญ่แล้วมีแสงเงาเนี่ยสวยดีถ้าใครไม่ชอบผมจะปิดนะเพราะผมเข้าใจนะบางคนอาจจะคงเข้ามาเอ้ยภาพอาจจะไม่ชินตาอาจจะไม่ชอบนะ เดี๋ยว part ต่อไปผมอาจจะปิดนะปิดไปเลยนะอาจจะอาจจะไม่เปิดต่อไปนะถ้าคุณไม่ชอบนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ใบไม้ต้องทุบไปหมด รอมันหายดีกว่าเผื่อฝนตกกูได้หลบไป รอไอ้เฮียนี่มันรอต้นอ่อนมันตกนะฮะ เออเราต้นหอม <laughs> ขออภัยเรื่องคำหยาบบางทีมันอาจจะหลุดบ้างก็ขออภัยนะฮะ เพราะมันติดปากแล้วเออไม่รู้ทำยังไง แต่ก็พยายามให้พูดน้อย <laughs> น้อยให้น้อยมากที่สุดนะฮะ ให้ผมพูดดีมากแค่ไหนนะพูดครับเป็นฮะซะแล้วนะครับตอนนี้มันติดแล้ว ดวงอาทิตย์เอียงเอ้ย <laughs> อืม ภาวนาอย่าให้ฝนตกอย่างเดียวนะฝนตกนี่ชิบหายนะครับ อืม แล้วปั๊มหินต่อดีกว่าเดี๋ยวต้องตอนนี้ให้เป็นนี้เป็นหินให้หมดเลย ขุดออกมาหกสิบสี่ก้อน อืมอืมใช้ได้อีกนานนะ ดูดิผมหาไปนึงนะ ดูไหนว่ามีกระดูกหรือเปล่าในหีบจะได้มาเล่นนิดนึง เออยังไงมีอยู่พอดีเลย เฮ้ยอ้อยทำไมกูไม่ปลูกวะ ลืม อืม ลืมปลูก กระบองกระบองเพชรด้วย เอามาปลูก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  ลืมปลูกนะครับผม อืมอ่าตรงนี้แหละ อ๋อโตแล้วค่อยตัด ค่อยตัดก่อน อ๋องั้นเป็นนะ อืม หาเงินยังไงเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมพิมพ์ผิดกลายเป็นตอนผมทีต้องตอบดิ อ่า หรือจะมีคนใจดีใจบุญตอบผมไหมผมหา shop ไม่เจอ shop แลกของ อืมไม่มีใครใจดีบอกผมเลยอะ <laughs> เอ่อ งั้นก็เล่นแบบ survival ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องนั่นก็ได้หรอกมั้ง อย่างถ้าผมลองพิมพ์ว่า shop ละ อืมไม่มีคำสั่ง เดี๋ยวดีจะจะโชว์กดสิบสี่ละ แล้วก็จะมาคุมบ้านกันนะ แล้วก็บ้านผมจะสร้างเนี้ยด้านบนนะ เอ้ยเอ้ยนั่นมันอ๋อเงาป้ายแล้วนึกว่านึกว่าเศษดินซะอีก จะครบแล้วจะครบแล้วเอาสักหกสิบสี่อันเร่งสวยเร่งสวย อือหือ อือหือ อืมไป โอ้ย อืม อืม อ้าวหายไปไหน เอาเฮ้ยพ้นสิบสี่แล้วลืมลืมดูลืมดูลืมดู มาแล้วเมื่อพ้นแล้วเราก็ลงมาด้านล่าง อืม เก็บของนี่ไม่จำเป็นออกไปก่อน อืมก็เราจะมาปูหินกันนะครับ นะ เฮ้ยมันที่อยู่ของเรามันเสถียรขึ้น ตรงนี้คือ หรือว่าตรงนี้มันตะบองเพชรไม่ได้ดิ อ่าตรงนี้กันเลื่อนมาตรงนี้ ตรงนี้ อนุมัติให้เป็นดินอ่ะ จะใช้คำว่าอนุมัติไปทำไมเนี่ยมาทางการเออทางการเลยเลยนิดหน่อยนะทำมันทางการเกินไปหน่อยไหม ตัดไม้ ทำคืนนี้ลำบากนะมองไม่เห็นเลยมืด เอออืม อ้าวเฮ้ยเอ้ยมองไม่เห็น อ่ะเรียบร้อยเอ้ย <laughs> งานตกน้ำไปแล้วอ่ะเสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรต้นไม้เรามี เรามีต้นอ่อนมันเยอะอยู่พอสมควรนะไม่เชิงเยอะหรอกพอใช้ได้ ก็คือไม่ทำให้เราอดไม้ตายหรอกนะเพราะกูไม่ได้กินไม้อยู่แล้ว แต่ถ้าไม้หมดนี่คือก็ชิบหายนะเพราะว่าเราไม่มี พูดยังไงดีนะ ก็คือว่าเราไม่มีอะไรนะไม่มีเพราะเราไม่รู้ช็อปไปตรงไหนนะผมไม่รู้ อืม ตรงนี้ ขออนุมัติตรงนี้กลายเป็นดิน เฮ้ย อนุมัติตรงนี้เป็นดิน แต่ผมจะเอาลาวาออกเลยล่ะ เอาลืมหยิบถังมาตักลาวา เฮ้ย เฮ้ย เอื้อ จึบ กลบ เรียบร้อย ขุด กบแล้วขุด เฮ้ย ตรงนี้เป็นหินอยู่แล้วนี่ จะขุดเพื่ออะไร เอา อ่า งั้นก็ขุดตรงนี้ไว้หมดเลย ผมจะปูกลายเป็นหินหมดแล้วเพื่อความปลอดภัยนะ ปลายนี้ก็ลาก่อน ทุบ อ่า เฮ้ย ทุบไม่ได้ ทุบไป เออ ทุบไป เดี๋ยวทุบไปได้ ทุบละมันรก ที่แรกกะว่าจะอนุรักษ์ไว้ก็คงไม่จำเป็นแล้วมั้ง ตรงขอบนี่ผมจะเดี๋ยววางหินไว้ด้วยนะ กันไว้ก่อน ยิ่งขอบขอบนี่แม่งยิ่งอันตรายเลย ต้องวางกันไว้ อันนี้วางหินไว้ดีกว่า วางต้นไม้ด้านบน เออ อย่างนี้แหละ มา อย่าตกน้ำนะเฮ้ย อ่ะ แบบนี้แหละ เออ แบบนี้แหละ นะ บันไดเดี๋ยวทุบ ขอทุบออกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวบันไดผมจะทุบออกก่อน อ่า แล้วก็วางหินแทน แล้วก็โดดลงไปด้านล่าง แอะ แล้วก็วางบันได อ่า เฮ้ย บันไดไหม เฮ้ย บันไดไม่พอ เอา พอ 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 กูหลอนอะไรเนี่ย เออ มันพอ มันพอ อ่า อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว วางหินตรงนี้ แล้วก็กบให้หมดเลย เดี๋ยวเรายังขุดไม่หมดเลย กบให้หมด อือฮึ กบผิด หิน หิน ไม่ ไม่เข้าตัววะ ก้อนเดี๋ยวกูก็ลงไปเก็บ ขี้เกียจขุด ช่วงเวลาคนนี้เป็นช่วงเวลาคันโหดมาก เพราะมันน่าเบื่อนะ อาจจะมีบางคลิปที่ผมอาจ อาจจะแบบว่าตัดคลิปแล้วก็ไปนั่งขุดหินแทนนะฮะ เอาว่าแล้วบันไดอันนึงไปหายไปไหน มึงมาได้ มึงมาที่นี่ได้ยังไง เฮ้ย เฮ้ย อึ้ง แล้วก็ลงไปเก็บก่อน เอาหินก่อนนะ แล้วเราค่อยขุดด้านล่างก็ได้ เกิดฝนตกขึ้นมาเราจะได้ลงไปหลบใต้หลุมหลบภัยทันนะ แอดมินอย่าเพิ่งรีแมปนะ เพิ่งเล่นไม่กี่วันเอง นะ ผมร้องให้เลยนะเนี่ย จึบอ่า เป็นไงล่ะฝีมือผม ที่เกาะเราก็มีหลุมหลบภัยเรียบร้อยแล้ว ในอนาคตเราค่อยเปลี่ยนกำแพงขอให้เป็นหินทั้งหมดเลย ตอนนี้ยังเป็นทรายอยู่เนื่องจากงบงบไม่พอ มีใส่หินไป ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ทีนี้ผมก็ขุดตรงไหนปุ๊บผมก็แค่ดูว่ามีขอบหินไหม ถ้ามีขอบหินตรงนั้นผมก็ขุดตรงนั้นเลยโอเคตอนนี้มีขอบหินอยู่ อ่าที่แตก แตกสร้างเพิ่มก่อน เวลาขุดมันไม่มันขุดกับมือไม่มันต้องมีพั่ว นี่มันหนึ่งก้อน ไม้ เอ้ยไม้มีแล้วนี่ ไม่มีจำเป็นไว้ก่อน เผื่อเอาไว้ทำเป็นนั้นได้นะฮะ เผื่อทำเป็นฐานไม้ มันยังมีค่านะ เออเมื่อยมือ แต่แดเรียบร้อย ลาวาไปก่อนเอ้ยพกติดตัวก็ได้ตายของไม่ตกอยู่แล้ว ไปขุดมาน้ำรั่วนี่ชิบหายนะ <laughs> อย่าขุดพลาดนะ ผมมั่นใจนะว่าตายแล้วเวลจะหายไหมถ้าตายเวลเวลหายนี่คือเป็นอะไรที่แย่พอสมควรนะฮะ แต่ก็เป็นการท้าทายหนึ่งนะฮะ อืม เราจะมาสร้างช่องขุดหินด้านบนนะผมกะจะสร้างด้านบน เอามาสร้างด้านบนนั่นแหละดีสุดแล้ว ให้มันโล่งๆนะ แต่ตอน เออพอตอนนั้นนี่อะไรนะตอนตกผมจะไม่สามารถขุดได้นะ เนาะแค่สร้างหลังคานะมันจะยุ่งยากอะไร เพราะผมย้ายน้ำมาไม่ได้นี่นั่นนั่นแหละปัญหานะ เออทำไมย้ายไม่ได้วะในเมื่อกูมีถังแล้วนี่ เนาะ ผมจะสร้างพื้นที่ใหม่ไปเลยนะตรงนี้ เพิ่มไปเลยแล้วกัน เพิ่มไปแล้วกันตรงนี้แหละน่าจะได้ สัก กว้างสักสามบล็อกพอ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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  เอ่อ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ก็เป็นที่หินละ ขอบขอนี้ไม่จำเป็นมั้งเดี๋ยวมันเปลือง เฮ้ยอ่าทัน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  <laughs> ยังได้อยู่ ผมว่าคงต้องคงต้องไปขุดหินเพิ่มไปแล้วเนี่ย หินไม่พอ อืม ตัวนี้คือ อืม ตกเลยใช่ไหมเนี่ย เห็นอะไรแบบนี้ ถูกแล้ว ถ้าเผื่อทำเห็นออฟซิเดียนในชิปหายนะครับผมนะ อย่าพลาดเด็ดขาดเลย นะนะ งง งงนิดนึงนะ ผมยังงงนิดนึง เราไม่ได้สิ เดี๋ยวนะ ต้องดูตรงนี้ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ ได้ ได้ นี่นะนี่จะเว้นไว้สองช่อง